สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแปลงแผงคอ CBR ใส่กับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ขั้นตอนแรกก็คือถอดแผงคอเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เอาสองตัวนี้ครับไปลงกลึงครับผม แล้วบอกโรงกลึงให้ย้ายแกน เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาใส่แทนแกนของ CBR นะครับ เขาก็จะ ตัดตรงนี้ครับ แล้วก็เอาแกนตัวนี้ มาใส่แทนครับ แล้วก็บอกเขาให้ ขยายรูตรงนี้ด้วยนะครับ ขยายรูให้มันใหญ่ขึ้นครับ ให้มันเข้ากับแกนตัวนี้ครับ แล้วก็เจาะรูตรงปลายนี้นะครับ เพราะว่ารูตัวนี้มันจะ ใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามัน อยู่ต่ำเกินไปครับ แล้วก็ให้เขากลึงตัวนี้ออกด้วยนะครับ เดือยนี่ครับ เพื่อจะให้เลี้ยวได้สุดนะครับ จะได้ไม่ติดกับโครงครับ กลึงตัวนี้ออกครับ หลังจากไปเอามาจากโรงกลึงนะครับผมก็จะได้แบบนี้นะครับ เขาก็จะเอาแกนตัวนี้ออกจากแผงคอนะครับ แกนเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ แล้วก็เจาะรูตรง นี่ครับ เอาออกมาปุ๊บ เขาก็เอาแกนตัวนี้ออกให้เรานะครับ แล้วก็ขยายรูตรงนี้นะครับ เพื่อให้ใส่ได้ครับ ปึ๊บ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ขยายรูตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะใส่กับ ตัวนี้ได้ ก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็เอามา เชื่อมเองนะครับ นี่ครับ เราก็เชื่อมปิดเองนะครับ บางโรงกลึงเขาก็เชื่อมมาให้ครับ แต่ของผมได้มาเชื่อมเองครับ ตอนนี้ก็ได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับการแปลงแผงคอ CBR ใส่เวฟหนึ่งสองห้านะครับ